เพจดังฟาดแล้วหนึ่ง ปมคนดราม่าความสัมพันธ์ แอฟนนกุล ไหนใครดราม่ามาดูตรงนี้ เจ๊มอยหนึ่งร้อยแปด แสดงความคิดเห็นปนฟาดคนดราม่าหลัง นนกุล แย้มความสัมพันธ์ แอฟทักษอร ลั่นหัดยินดีกับคนอื่นบ้างมันง่ายจะตายไป เรียกได้ว่าแม้จะจะถูกอกถูกใจเหล่ากองเชียร์และบรรดาชาวเน็ตแฟนคลับจำนวนมาก แต่ก็ไม่วายไม่ดีต่อใจคนบางส่วนอยู่ดีสำหรับความสัมพันธ์ของคู่จิ้นต่างวัยอย่าง แอฟทักษอร พักสุขเจริญ และนนกุลชานนท์ที่ตอนนี้กำลังขยับสถานะเป็นคนคุย และฝ่ายชายก็ยอมรับตรงๆว่าเป็นฝ่ายเดินหน้าจีบก่อนและยังมองการไกลไปถึงอนาคตอีกด้วย ซึ่งท่ามกลางกระแสฟินจิ้นนี้ก็ไม่วายมีคอมเมนต์ดราม่าจากชาวเน็ตบางส่วนที่มองว่าทั้งคู่ไม่เหมาะสม กันโดยเฉพาะความต่างของอายุจนทำให้แฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแอฟทักษอรและเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนนกุลถูกพูดถึงสนั่นโซเชียล และล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางเพจดังอย่างเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปด ก็ไม่พลาดออกมาแสดงความคิดเห็นปมความสัมพันธ์ของทั้งคู่ และไม่วายฟาดพวกดราม่าที่คอยว่าแซะแต่คนอื่นด้วยข้อความสุดฟาดว่า บางทีหัดยินดีกับคนอื่นบ้างมันง่ายจะตายไปนะนี่แหละคือสิ่งที่แม่แอฟนนกุลคิดมาตลอดว่า ถ้าเปิดตัวคบกันมันต้องมีดราม่าใดๆแน่และมันก็จริง อายุห่างกันเกินไปผิดหวังกับแอฟมากเลิกติดตามและปล่อยให้ผู้ใหญ่กับเด็กไปคบกัน แต่แม่แอฟเลือกที่จะคิดบวก เราไม่ได้เกิดมาเพื่อแคร์คนทั้งโลกคนอื่นจะมองยังไงไม่สำคัญ นั่นคือปัญหาของเขาเราทำหน้าที่ของเราแล้วเรามีความสุขในแต่ละวันให้ดีที่สุด บางคนบอกว่าพี่ทิมดูเหมาะสมกว่านั่นนี่บลาบลา